หลอนวิทยา ประสบการณ์วัยเด็ก ตอน ผีโพง ตอนนั้นผมอายุประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ปี เป็นช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ผมอยู่กับตากับยายในบ้านไม้เก่าๆสองชั้น ใต้ถุนบ้านเปิดโล่ง มีแคร่ไม้ ใกล้ๆกันเลี้ยงควายไว้สองตัว ผูกไว้กับเสาใต้ถุน วันนั้นผมตั้งใจจะทำเบ็ดดักกบ เลยไปตัดไม้ไผ่มาเหลาเป็นคันเบ็ด นั่งเหลาอยู่ใต้ถุนบ้านนั่นแหละ มีเพื่อนเป็นเสียงควายเคี้ยวหญ้าอยู่ข้างๆ จากนั้นก็ไปขุดดินใต้ต้นไม้ หาไส้เดือนมาใส่เบ็ด ดินเหนียวเหนียวติดมือเต็มไปหมด แต่ก็ไม่กลัวอะไรเลย เด็กบ้านนอกนะครับ มันคือเรื่องสนุก พอฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีจากทองเป็นเทา ผมก็เดินถือเบ็ดไปปักตามคันนา จุดที่เงียบที่สุด จุดที่มืดที่สุด นั่นแหละที่เขาว่ากบชอบอยู่ ตอนเดินกลับ ผมเริ่มรู้สึกว่ามันเงียบเกินไป เสียงกบเงียบ เสียงลมก็หยุด มีแค่เสียงฝีเท้าของใครบางคนที่เดินอยู่ข้างหลังผม ผมหยุด เสียงนั้นก็หยุด ผมหันไป ไม่มีใคร และแล้วตอนผมหันกลับมา ผมยืนนิ่งแล้วแอบมอง มันเอามือล้วงเข้าไปในของที่ผมใส่กบไว้ แล้วหยิบกบออกมาทีละตัว เอาเข้าปาก เคี้ยวแกรกๆ เหมือนเสียงบดกระดูก ตอนนั้นขาผมก้าวไม่ออก มือหนึ่งกำพระที่ห้อยไว้ แล้ววิ่งสุดชีวิต คืนนั้นผมนอนไม่หลับเลย ตื่นเช้ามาเล่าให้ตากับยายฟังว่าเจออะไรเมื่อคืน น้ำเสียงยังสั่นๆอยู่เลย และตาได้เล่าบอกว่า
ผีโพง เป็นผีตามความเชื่อผืนบ้านทางภาคเหนือ ผู้ที่เป็นผีโพงเกิดจากเล่นไสยศาสตร์ แล้วควบคุมวิชาในตัวเองไม่ได้ หรือปลูกว่านชนิดหนึ่ง เรียกว่าว่านผีโพง ซึ่งมีสีขาว รสฉุนร้อน เมื่อแก่จะมีธาตุประหลอดลงกิน ทำให้เกิดแสงส่องสว่างแบบแมงคาเรือง ผู้ที่เป็นผีโพง ในเวลากลางวันจะเป็นเหมือนผู้คนธรรมดาธรรมดาทั่วไป แต่ตกกลางคืนจะกลายร่างเป็นผีโพง มีจุดเด่นคือ มีแสงสว่างหรือดวงไฟที่รูจมูก ออกหาของกิน ได้แก่ของสกปรกคาว เช่น กบ เขียด ศพ หรือรกเด็กเกิดใหม่ เช่นเดียวกับผีกระสือ ผีกระหัง หรือผีปอบ โดยปกติแล้ว ผีโพงจะไม่ทำร้ายมนุษย์ แต่ถ้าหากถูกคุกคามก็จะจู่โจมทำร้ายได้เช่นกัน หากมีผู้ใดไปทำอะไรให้ผีโพงไม่พอใจ ผีโพงจะใช้ก้านกล้วยที่ตัดใบออกหมด หรือคานคาบของแม่ไม้พุ่งข้ามหลังคาบ้านผู้นั้น ซึ่งครอบครัวของผู้ที่โดนขว้างจะพบกับภัยพิบัติต่างๆ นานา
กดไลค์และฝากติดตามด้วยครับ